อ่าไม่ทราบว่าผมต้องพัฒนาเรื่องอะไรบ้างปรับปรุงเรื่องอะไรบ้างครับในการพูดคุยครั้งนี้ข้อที่สาม
ประโยชน์
โอเคพี่ได้ประโยชน์จากการวางแผนเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ นะโอเคนะครับอ่าเริ่มแรกเริ่มเรื่องแรกนะครับสมมุติเรื่องเกษียณอายุก่อนแล้วกันนะครับอ่าสิ่งที่ต้องถามลูกค้าเลยก็คือหนึ่งโอเคเดี๋ยวผมขอเข้าเรื่องเกษียณอายุก่อนแล้วกันเนาะสมมุติเขากังวลเรื่องนี้ก่อนนะแต่เวลาอธิบายจริงนะครับอธิบายตามที่เขากังวลนะครับทีละเรื่อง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  นะฮะ เขาเข้าใจใช่ไหม
ติดเสร็จแล้วด้วย
ไม่ใช่ว่าไปปุ๊บขึ้นเกษียณเลย เอาแบบที่เขากังวลก่อนรู้สึกว่าจำเป็นก่อนทีละเรื่องเรื่องเรื่อง จนครบหกเรื่องนะครับก็คือหกแผ่น ถูกไหมฮะอ่าหรือแผ่นหนึ่งสองเรื่องก็ได้ นะครับหน้าหลังก็ได้สี่เรื่องใช้กระดาษแค่สองแผ่น หรือใช้ใน iPad ก็ได้สะดวกดี นะครับจะได้เก็บข้อมูลไว้ตลอดเวลา โอเคนะครับสมมุติเรื่องเกษียณสิ่งที่เราต้องพูดคืออะไรครับ เรื่องเกษียณ เออพี่ครับอ่ะเรื่องแรกเรื่องเกษียณ พี่ครับไม่ทราบว่าถ้าเป็นไปได้ นี่เลยนะถ้าเป็นไปได้พี่อยากเกษียณตอนอายุกี่ปีครับ เอา wording ประมาณนี้นะครับจะได้ ไม่ต้องเที่ยวไปคุยนอกเรื่องเยอะเดี๋ยวนาน ถ้าเป็นไปได้นะครับ พี่อยากเกษียณตอนอายุกี่ปีครับ ลูกค้าตอบ สมมติหกสิบปี ใช่ไหมอ่า แล้วหลังเกษียณเนี่ยพี่อยากใช้เงินประมาณเดือนละเท่าไหร่ครับ ต้องเขียนไทม์ไลน์นะ อ่าลูกค้าตอบหกสิบปีแล้ว อ่า หลังจากหกสิบปีเนี่ยพี่อยากจะมีเงินใช้ประมาณเดือนเท่าไหร่ครับถ้าเป็นไปได้ ลูกค้าตอบสมมติเดือนเท่าไหร่ดีครับ เดือนเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นค่ะ
ห้าหมื่นสมมตินะอ่า โอเคผมคูณสิบสองนะพี่เท่ากับปีละหกแสนอ่า โอเค
ถ้าเป็นไปได้ อยากเกษียณตอนกี่ปี
แล้วก็คำถามต่อไปพี่ครับแล้วคิดว่า
สองถ้าเกษียณอายุอยากใช้เงิน
ปู่ย่าตายายเราเนี่ยน่าอยู่ถึงร้อยปีไหมครับตัวเราน่าอยู่ถึงร้อยปีไหมครับ ลูกค้าบอกไม่ถึงแน่นอนส่วนใหญ่ลูกค้าจะบอกกี่ปีครับ
แปดสิบ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าแปดสิบนะครับหรือเก้าสิบ เขาบอกอ๋อแปดสิบปีโอเคสมมติแปดสิบปีเนาะอ่าพี่มาดูนะครับแสดงว่าช่วงหกสิบปีถึงแปดสิบปีเนี่ยผมเรียกช่วงใช้เงินนะพี่ อ่าช่วงใช้เงินนะครับใช้กี่ปีครับ ทั้งหมดต้องใช้ใช้ทั้งหมดก็คือ
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีถูกไหมฮะผมเอาหกแสนคูณยี่สิบนะ โอเคเท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบสองล้านนะครับ โอเคนี่นะเอาแค่นี้ก่อน แล้วก็ชี้พี่ครับแสดงว่าหกสิบ หกสิบปีเนี่ยพี่ต้องมีเงินสิบสองล้านถูกไหม นั่นคือเป้าหมายของพี่ถูกไหมฮะโอเคผมขอลบครับพี่ไม่ทราบว่าพี่มีประกันทั้งหมดที่มีอยู่แล้วเนี่ยเท่าไหร่ครับ เงินออกมาตอนหกสิบอะเท่าไหร่ครับ สมมติลูกค้าบอกว่ามีอยู่แล้วประมาณสักสองล้านนะ โอเคมีประกันแล้วอ่า มีประกันเงินออกมาตอนหกสิบนะครับอ่าประมาณสองล้าน อ่ะโอเค แล้วพี่ครับเอ่อเงินในออมทรัพย์ในกองทุนอะไรเงี้ยมีมีอยู่เท่าไหร่ครับ ผมได้วางแผนที่ถูกไว้ใช้ตอนเกษียณเนี่ยฮะ มีเท่าไหร่ครับ ลูกค้าบอกยังไม่มี ถูกไหมสมมตินะยังไม่มีนะครับก็จบแสดงว่าเป้าหมายของพี่ก็คือเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือสิบล้าน โอเค แล้วหลังจากนั้นนะครับเขียนต่อไม่ทราบว่าปัจจุบันพี่อายุกี่ปีครับ เท่าไหร่ดี
หกสิบ
อ่าสี่สิบปีนะครับอ่าสี่สิบถึงหกสิบผมจะเรียกช่วงนี้ว่าเป็นช่วงเก็บเงินนะพี่นะ ช่วงเก็บเงิน โอเคพอเข้าใจไหม เนาะช่วงเก็บเงินก็คือระยะเวลาเท่าไหร่ครับ ยี่สิบปีนะครับงั้นคร่าวๆก็คือ อ่าผมเอาสิบล้านหารยี่สิบถูกไหม อ่าโอเคสิบล้านหารยี่สิบเหลือเท่าไหร่ครับ พี่ต้องเก็บปีเท่าไหร่ครับ ฮะ ปีละห้าแสน ถูกไหมฮะ โอเคแสดงว่าเป้าหมายของพี่อนาคตพี่ต้องเก็บปีละห้าแสนนะแต่พี่ครับเดี๋ยวผมบอกไว้นิดนึง อ่าผมบอกนิดนึงครับก็คือถ้าเก็บผ่านประกันนะครับโครงการบำนาญนะครับพี่เก็บอาจจะไม่ถึงไม่ต้องถึงห้าแสนแค่ประมาณ สามถึงสี่แสนเอง นะครับเป้าหมายก็ได้สิบล้านเหมือนกัน จบแล้วเรื่องนี้ไม่ต้องเข้าแบบประกัน โอเค แล้วก็พี่เดี๋ยวผมขอถามนิดนึงอ่าสุดท้ายก็ต้องถามนิดนึงพี่ผมขอถามนิดนึงครับว่าถ้าอนาคตพี่อยากเก็บเนี่ยพี่เก็บไว้ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ สามแสนพอได้ไหมสี่แสนพอได้ไหม นี่สิ่งที่ต้องถามลูกค้านะ อ่าเมื่อกี้จดได้ยัง พี่ครับผมขอถามนิดนึงถ้าอนาคตพี่อยากเก็บ วางแผนเกษียณจริงๆอ่ะพี่อยากจะเก็บประมาณไหวประมาณเดือนละเท่าไหร่ปีละเท่าไหร่ครับ ลูกค้าก็จะตอบถูกไหม คิดว่าลูกค้าตอบไหม อนาคตสมมติลูกค้าตอบว่าโอ้น้อง ถ้าไหวก็น่าจะปีละแสนอ่ะ เอาประมาณนี้นะถ้าไหวก็น่าจะปีละแสนอ่ะโอเคพี่ครับแล้วพี่อยากจะวางแผนปีนี้ไหมครับหรือว่าค่อยวางแผนปีหน้าหรืออีกสามปี แต่ผมต้องแจ้งพี่ก่อนนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าพี่วางแผนช้าอันนี้ต้องพูดนะถ้าพี่วางแผนช้าเนี่ย พี่ต้องเก็บมากกว่าเดิมเพราะว่าระยะเวลาการเก็บเงินพี่เหลือน้อยลงอ่ะ พูดประมาณนี้นะ ลืมไหม ลืม ลืมไหม ลืมแน่ ถูกไหมเอาใหม่ เอา wording สำคัญเนาะ เอ่อโอเคพอสรุปปุ๊บพี่ต้องเก็บประมาณห้าแสนแต่ถ้าเก็บผ่านประกันไม่ถึงห้าแสน โครงการบำนาญนะครับจะเหลือแค่ประมาณ สามถึงสี่แสนเอง นะฮะแต่ก็ได้สิบล้านเหมือนกัน โอเคพี่ครับ จดว่าพี่ครับงั้นผมขอถามนิดนึง ถ้าพี่อยากเก็บเงินเพิ่มให้ตัวเองจดเลยครับ อันนี้ wording ที่ต้องใช้พี่ครับงั้นผมขอถามนิดนึง ถ้าพี่ตั้งใจอยากจะเก็บเงินให้ตัวเอง ไว้ใช้เพื่อเกษียณ พี่สามารถเก็บไหว ปีละเท่าไหร่ครับ แล้วก็รอลูกค้าตอบ อันนี้ต้องถามนะครับ wording นี้ไม่ถามไม่ได้ จดทุกอย่างเลย ทุกคำพูดทุก wording เป๊ะ <laughs> ไม่งั้นพูดไม่ได้ ลองแล้วครับ สอนเฉยๆพูดไม่ได้ ต้องจด อ่ะ ถึงไหนแล้วครับ
รอลูกค้าตอบ
อ่ะ รอลูกค้าตอบนะครับ พอลูกค้าตอบมาปุ๊บ โอเค แล้วพี่คิดว่าจะวางแผน วันนี้หรืออีกสามเดือน หรือหกเดือน หรือปีหน้าครับ ในเรื่องนี้ แล้วพี่คิดว่า พี่จะวางแผน วันนี้ หรืออีกสามเดือน หรืออีกหกเดือนข้างหน้า หรือปีหน้าครับ แต่ผมขอแจ้งนิดนึงก่อนนะครับพี่ ถ้าเกิดพี่วางแผนช้า
อืมใช่ไหม
แต่ผมผมขอแจ้งเพิ่มเติมก่อนนะครับพี่ ถ้าเกิดพี่วางแผนช้า พี่อาจจะต้องเก็บเงินมากกว่านี้ เพราะ ระยะเวลาการเก็บเงินของพี่สั้นลง สรุป พี่อยากวางแผนช่วงไหนดีครับ เดี๋ยวผมได้ลงไว้ สรุป พี่อยากวางแผนช่วงไหนดีครับ เดี๋ยวผมได้ลงบันทึกไว้ โอเค จบ เรื่องเกษียณ เนาะ เอาแค่นี้ โอเค งั้นมาเรื่องต่อไปครับ วางแผนในเรื่องของทุนการศึกษาบุตรนะฮะ โอเค พี่ครับ ถ้าเป็นไปได้พี่อยากให้ลูกเรียนระดับไหนครับ คำถามแรกที่ต้องถามครับ พี่ครับ ถ้าเป็นไปได้พี่อยากให้ลูกเรียนระดับไหนครับ อันนี้ต้องฝึกนะ ถ้าเป็นไปได้พี่อยากให้ลูกเรียนระดับไหนครับ ลูกค้า